เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน เราไม่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king king king
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการ King of Gamers และตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับการแข่งขันค่ะในรอบสุดท้ายแล้วนะคะของรอบ Qualify 48 คนสุดท้ายค่ะ
อ่ะ master บูชาร์กอยากจะบอกเคล็ดลับอะไรกับน้องๆไหมฮะ
ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่เรื่องการเข้าวง เพราะยังเห็นยังมีคนตายนอกวงอยู่เลยครับ ถ้าไปได้ก่อนก็คือไปเลือก position ก่อน ก็อย่างตัวผมเป็นคนชอบเล่น high ground ก็คือเลือกที่สูงไว้เราไม่จำเป็นต้องเข้าบ้านก็ได้อะไรเงี้ยเลือกบนเขาเลือกอะไรอย่างงี้ไว้ เพื่อว่าจะดู position หน้าต่อว่าเราจะไปเล่นทางซ้ายหรือทางขวาดีอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้
แต่เรื่องกำลังใจเนี่ยน้องชายของผมคนนี้พูดให้กำลังใจเก่งมาก
อุ้ย
และดีมาก
เหรอคะ
ครับผม
อยากฟังจังเลยว่าเขาจะพูดว่าอะไรอะ
master EarNNy ฮะ <laughs> กำลังใจจากคุณมีผลกับน้องๆนะฮะ
อ๋อเนี่ยดูสิน้องๆเขามองคุณอยู่นะ
ผมมีน้องอีกคนหนึ่ง ที่สามารถให้กำลังใจพวกสาวๆได้
อุ้ยอีกแล้ว
และคนนี้คือตัวความหวังของ master ของเรา
เฮ้ยใช่ตัวคนนี้ตัวจี๊ด
ตัวนี้คน
ต้องพูดได้ดี
ครับผม master ตนฮะ
ก็สำหรับทุกคนนะครับผมที่ตายก่อนเมื่อกี้ก็อย่าไปท้อนะครับผมยังมีอีกตั้งเกมหนึ่งโอกาสยังมีก็ถ้าแบบอยากให้ทำให้เต็มที่ที่สุด สำหรับคนที่แบบยังมีคะแนนอยู่ก็ อยากให้รักษาฟอร์มไว้ ครับผมก็สู้ๆทุกคนนะครับ
และก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมโดดแล้วนะคะ และนี่คือการแข่งขันรอบ Qualify 48 คนสุดท้าย แมตช์ที่ 2 แผนที่อีรังโก ถ้าทุกคนพร้อมโดด เริ่ม Battle
แผนในเกมต่อไปนะคะที่คิดว่าจะใช้นะคะก็คือ ลงไปมีปืนมีรถแค่นั้นเลยค่ะ ถ้าถามว่ากลัวใครเป็นพิเศษก็กลัวเพื่อนตัวเองเลยค่ะ กลัวโซวี่เฮกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฮเลนนะคะ นางสาวแอลนออโซนี่ค่ะ ชื่อในเกมก็โซวี่เฮกค่ะ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ของสายการบินหนึ่งค่ะ จากอาชีพที่หนูทำนะคะ ก็จะมีความตึงเครียดในมาก ๆ ในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการดีลกับผู้โดยสาร หรือว่าการดีลกับเครื่องบินต่างๆนานาบนความดันอากาศนู่นนั่นนี่โน่น ก็เกมเนี่ยมันก็ช่วยได้ผ่อนคลายแหละ เหมือนได้มาหัวเราะในเกมอะแล้วก็ได้สังคมในเกมนี่ได้เพื่อนในเกมมาเยอะมาก มาก ๆ สนิทกว่าเพื่อนในชีวิตจริงแล้วด้วยบางคนใช่ค่ะ
เริ่มแมตช์สุดท้ายในรอบคัดเลือกกันแล้วครับ ตอนนี้เหล่านางฟ้าจะต้องตัดสินชี้ชะตากันในแมตช์นี้เท่านั้นครับ ใครจะตกรอบใครจะได้เป็น 24 คนสุดท้ายในรายการ ตอนนี้มินิที่แอบอยู่ก็เห็นคนวิ่งผ่านมาก็จัดการลุกขึ้นยิงแล้วก็เรียบร้อยครับ มินิได้ kill ไป
เรียบร้อย Welcome to โพชิงกิ
และพัชชาก็วิ่งขึ้นมาบนบ้านแล้วก็หาของฟาร์มครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ระวังครับฮอสที่ซ่อนตัวอยู่ก็ยิงเข้าให้ แล้วก็อ้อมมาซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับ จังหวะนี้
เอ้ามาชา จบแล้ว
และโบเรนก็วิ่งลงมาที่ถ้ำพร้อมกับเลือดอันน้อยนิดครับจังหวะนี้ออโรราอยู่ข้างในถ้ำแล้วก็ได้ยินเสียงเท้าครับออโรราจะวิ่งมาจัดการแต่โบเรนแอบอยู่ข้างๆประตูแล้วก็ขยับออกมายิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับออโรราโดนเก็บไป
ไม่ถ้ายิงไม่เข้าหัวตาย
ที่บ้านหลังหนึ่งครับจังหวะนี้มีคนปะทะกันอยู่ด้านล่างแล้วก็เป็นกุ้งที่รออยู่ชั้นบนพอเห็น kill feed แล้วจะลงมายิงแล้วก็เป็นแรปเตอร์ที่จัดการยิงสวนกลับไปได้ครับ และพอค้าที่นอนรออยู่บนบ้านก็จัดการ kill มิเนว่าไปแบบสบายๆ
คนนี้เล่นดีนะ
โอ้ย
จังหวะนี้ลาล่าก็ขับรถมากำลังจะไปต่อแล้วก็โดนแรปเตอร์เก็บไปจนได้ครับ ยิงแบบหลอมๆเลยครับ แล้ววงก็บีบมาที่ด้านบนของ map ครับตอนนี้มาดูกันที่รถครับที่วิ่งมาชาร์จบ้านของโยโกะ
ชาร์จว่ะ
ออกได้นะแต่ที่อยู่ที่เขาจะออกเปล่า
รถรอจังหวะอยู่แล้วก็วิ่งมาในห้องจัดการยิงโยโกะออกไปครับ
เรียบร้อยเป็นโยโกะ
จังหวะนี้พอสก็อยู่หลังต้นไม้แล้วก็จัดการรัวกระสุนเข้าใส่โบเรนเรียบร้อยครับโบเรนออกจากเกมไป ชอตตี้ที่เล่นแถวแถวขอบวงก็เห็นรถวิ่งผ่านมาครับชอตตี้เปิดฉากยิงเข้าใส่ แต่ก็โดนกระสุนยิงมาแต่ไกลแล้วก็เรียบร้อยครับ
ไกลอยู่นะสเปรย์โคตรไกลเลย
จังหวะนี้โกเทนวิ่งเข้าวงมาเห็น smoke อยู่ข้างหน้าก็เลยต้องวิ่งอ้อมไปครับ แล้วก็ไปเจอกับพอสแล้วก็ยิงกันแล้วครับแล้วก็เป็นโกเทนที่ชนะไปได้ครับ
เอ้าเรียบร้อย
แล้วก็กลับมาที่บ้านเดิมของรถครับตอนนี้ก็มีคนมาหา
เฮ้ยเรื่องเราไม่ได้จับตัวนี้ทนไม่ไหวแล้ว
มินิที่อยู่ด้านบนก็ยิงทักทายไปก่อนรถก็ปา smoke เข้าไปครับ
ปั่นด้วยระเบิดควัน
มาดิมาดิ
แล้วรถก็วิ่งขึ้นไปแล้วครับมองอะไรไม่เห็นเลยครับมีแต่ smoke
มาแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วนะ
และวิ่งมาจังหวะนี้ก็โดนเข้าไปเต็มๆครับมินิจัดการ kill ไป
เรียบร้อยตามสภาพ
ตอนนี้เวริสก็วิ่งออกมาเจอกับอีเบอรี่จะขับรถชนแต่เวริสก็จัดการยิงไว้ได้ทันครับแล้วก็ได้รถไปแบบสบายๆเลยครับ
ธรรมดายิงเสร็จขอยืมรถต่อไง
แรบบิทจังหวะนี้กลับมาแล้วครับ แล้วก็เห็นโมชิครับ แรบบิทสาดกระสุนเข้าไปแล้วก็ไม่รอดครับโมชิโดนไปจนได้
โดนถอยหลัง
มาต่อกันที่พอค้าครับ จังหวะนี้อยู่บนบ้านยิงเข้าใส่บลูมาบลูมาต้องลงรถมาแล้วก็ยิงทิ้งเพื่อเป็นที่กำบัง และพอค้าก็ปาระเบิดไปจังหวะนี้ไม่รอดครับบลูมาโดนไปเต็ม
ซึมจบกลับบ้าน
ตอนนี้วงก็บีบอีกแล้วครับผู้เล่นส่วนใหญ่ก็อยู่นอกวงกันต้องหาทางเข้าวงแล้วล่ะครับ
เฮ้ย
เอิญซิรีก็ขับรถมาชาร์จบ้านแล้วครับ แล้วก็เป็นบ้านของเวลิสและตอนนี้ก็ปะทะกันแล้วครับ ทั้งคู่ต่างหาเหลี่ยมยิงใส่กันอยู่
วาลิสสายแบบสายดันอย่างเดียวเลยอะ
เอิญซิรีวิ่งออกมาแล้วก็ไม่รอดครับโดนเวลิส kill ไป
โอ้
แองเจล่าอยู่บนบ้านดีๆจังหวะนี้มีรถขับเข้ามาก็จัดการสิครับแล้วก็ตามลงมาซ้ำได้ kill กลางอากาศเลยครับงานนี้
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยตามด้วย
โอ้โหเข้าโอ้โห UMP
ตอนนี้เวลิสขับรถมาแล้วพอลงมาก็โดนกระสุนยิงเข้าใส่ครับเวลิสต้องโยกหลบเพื่อหาเหลี่ยมดีๆ แล้วก็หยิบ smoke ขึ้นมาใช้ครับ พอปาเสร็จควันยังไม่ออกก็โดนเข้าจนได้ครับพอค้าจัดการ kill ไป และแรบบิทก็ขับรถมาที่ปากถ้ำจังหวะนี้ก็โดนยิงเข้าให้ต้องรีบหลบลงไปในถ้ำครับ
แรบบิท
วิ่งครับผมอยู่ไม่ได้แล้ว
พอเติมเลือดเสร็จแล้วจะขึ้นมาจัดการแต่ก็ไม่ได้ครับแรบบิทโดนเอริสจัดการไปต้องลุ้นหนักแล้วครับว่าจะได้เข้ารอบหรือเปล่า
โอ้ย
แล้ววงก็บีบอีกแล้วครับคราวนี้วงเล็กลงมากครับต้องรีบเข้าไปหาที่เล่นแล้วครับ และวินดี้วิ่งเข้ามาหลบอยู่หลังต้นไม้ก็ไม่รอดสายตาของยูนิคจัดการส่องวินดี้ออกจากเกมไป และส้มก็ส่องไกลมาจัดการยิงยูนิคที่กำลังวิ่งอยู่แล้วก็ไม่รอดครับยูนิคโดนไปอีกราย
เหมือนเดิม
โอ้โห
มินิที่กำลังคลานเข้ามาพอเห็นส้มก็ลุกขึ้นจัดการยิงแล้วก็เรียบร้อยครับ kill กันเป็นทอดๆแบบกำติดจรวดจริงๆแล้วก็เหลือ4คนสุดท้ายครับ มินิ ซีน่า โกเทนและซูซี่ โกเทนกำลังวิ่งไปกลางวงครับ ซีน่าเห็นเข้าก็จัดกระสุนไปให้แบบหมดแม็กครับ แต่ก็ยังรอดไปได้ พอซีน่ารู้กระสุนดังลั่นขนาดนั้นก็เปิดจุดให้มินิเห็นครับ แล้วก็จัดการส่องไกลไปเรียบร้อยครับซีน่าออกจากเกมไป
โอเค ได้อยู่
และซูซี่ที่หายไปนานมากๆก็โผล่มาพร้อมการการันตีเข้ารอบด้วย top 3 ครับจังหวะนี้ก็มาลบอยู่หลัง airdrop ครับโกเทนเห็นแล้วพยายามยิงแต่ไม่โดนครับ
เอาประมาทซ้ายซ้าย
ซูซี่ซูมเข้าไปรอจังหวะ และพอโกเทนโผล่หัวมาก็ยิงครับ โดนไปเต็มๆ โกเทนเรียบร้อยครับ
อุ้ยเอาหัว
มินิเห็นซูซี่แล้วจะเข้ามายิงต่อแต่ไม่ได้ครับ โดนซูซี่จัดการยิงแล้วก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งไปได้อีกครั้งครับ
สวย สุดยอด
พอใจค่ะ ค่อนข้างพอใจมาก หนูอยากลองดูว่าหนูจะไปถึงจุดที่หนูไปได้ไปได้แค่ไหน อยากรู้ความสามารถตัวเองในเกมนี้ หนูไม่เก่งหรอกค่ะ แต่อย่าหลุดมาทางหนูนะคะ หนูไม่ปล่อยให้รอดไปสักคน
โอ้เรียกได้ว่าจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในแมตช์สุดท้ายรอบ qualify 48 คนสุดท้ายค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เริ่มมาคุยกับ master แล้วล่ะว่า แต่ละคนเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ เห็นฝีไม้ลายมือใครบ้างไหมนะคะ
ครับผมอ่ะเริ่มจากที่ MasterEarnny ก่อนฮะ คุณอย่าเพิ่งวางแผนครับผม
ทำข้อตกลงกับบูชาครับ
อ๋อ
คุณทำข้อตกลงไว้เรียบร้อยแล้ว
ร่างสัญญากันอยู่เมื่อกี้
เห็นเขาแข่งเสร็จปุ๊บคุณสร้างข้อตกลงเลย
เอาแล้ว
ใครบ้างใครบ้างที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้มีแววเข้าตาคุณ
ซูซี่ครับผม
ซูซี่
น่ารักไหม
ก็น่ารักครับ
แต่น้องเขาน่ารักจริงซูซี่เขาน่ารัก
อายุเท่าไหร่ลูก
26 เป็นลูกครึ่งไหมเออเนี่ย
ลูกครึ่งอะไรครับ
อังกฤษ
อันนี้คือคนที่เราอยากจะร่วมทีมด้วย แต่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นทีมคุณหรือทีมอื่นหรือเปล่า
ใช่
นะครับผม
ฝั่งคุณนี่ดูเป็นฝั่ง business นะ
ครับผม
ดูเป็นนักธุรกิจมีการคุยกันแลกเปลี่ยนผู้เล่น
มันดีมันอ่ะ
ฝั่งนี้ว่าไงได้คุยอะไรกันบ้างไหม
มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีวางแผนอะไรกันบ้างไหม
ไม่มีครับ
สร้างข้อตกลงล่ะ
ไม่มีครับ
มีใครต้องตาต้องใจกันบ้างไหม
ก็ทุกคนแหละครับ
ทั้งสองจะทุกคนไม่ได้ทั้งสองต้องมีคู่หรือ buddy แล้ว
คือถ้าผมพูดไปเนี่ยเขาอาจจะแบบเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้ใครจะ
ผมไม่เปลี่ยนหรอก ผมยึดมาตั้งแต่รอบคัดเลือกแล้ว
โอ้ย
อ่ะ master สโตนฮะ
เกมเมื่อกี้ก็ดูเดือดมันมากผม ก็คือคะแนนแบบสูสีกันหมดเลยสำหรับผมนี่คือแบบใครก็ได้ครับผม ของแบบนี้มันต้องพัฒนา
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย master แต่ละคนก็เหมือนมีคนในดวงใจนะพี่แท็ก
ครับ และช่วงหน้านะจะเป็นการเปิดศึกแย่งชิงลูกทีมของ master กันนะฮะ ดูซิว่าใครนะฮะจะมีสิทธิ์เลือกลูกทีมก่อนนะครับ รับรองว่าเดือดแน่นอนฮะจีท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
กับรายการ
King of Gamers
และไฮไลท์ของแมตช์นี้เรามาดูแองเจล่าที่อยู่บนบ้าน พอมีคนมาชาร์จก็จัดการยิงและกระโดดออกไปซ้ำได้ kill กลางอากาศเลยครับ แม่นมาก ๆ
ชื่อเล่นชื่อโยค่ะ ชื่อในเกมชื่อเฟสโยโกะค่ะหลังจากที่จบตื่นเต้นมากค่ะ คือไม่เคยมาแข่งแบบนี้มาก่อนนะคะ คิดว่าจะเข้ารอบไหม ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าคนเก่งๆก็เยอะอยู่อะไร
ถ้าถามถึงความมั่นใจ 50-50 มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ อาจจะหวังเล็กๆ ค่ะ หวังเล็กๆ ให้เข้ารอบค่ะ
สำหรับผมนี่คือแบบโซวี่ครับผมสุดยอดมากครับผมชื่นชอบมากครับ ผมอยากได้มากครับผมถ้าเขาได้คู่กับแรบบิทแชมป์แน่นอนครับ
ผมมองมีคนหนึ่งครับที่คิดว่าสไตล์เหมือนผู้ชายเลยยิงดีด้วยครับผมก็คือน้องโซวี่01ครับ คิดว่าเล่นดีเลย การยิงอะไรนี้โอเคเลย เชื่อว่าทุกคนทำให้เต็มที่อยู่แล้วในแมตช์2แมตช์ที่ผ่านมาครับก็ยังไงก็คนที่ผ่านเข้ารอบไปก็อยากให้ทำให้เต็มที่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็สู้ๆครับ
ฝากถึง BBX แล้วก็พลอย ก็โซวี่01นะครับ แล้วก็เอิร์นซิรินะครับ ก็หวังว่าจะผ่านรอบ 48 คนไปได้นะครับผม จนเข้ารอบ 24 คนสุดท้าย แล้วผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาพวกคุณมาอยู่ทีมผมครับ